ไม่รู้ฮะเขา อยู่คลอดลูก5ตัวอยู่ที่สวนยางไปขอเขามา
สวัสดีครับ
หันหน้ามาหันหน้ามายิ้มหวานก่อน สวัสดีครับ
ตัวผู้
อยากลงเล่นแล้วตัวผู้ตัวผู้
บรรยากาศก็
มานี่มานี่ โอ้มี FC มานะฮะ FC มาจากที่ไหนเยอะเลย มานี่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  โอ้นะฮะไปดู FC นะครับ วันนี้เป็นวัน ที่นะมี FC เดินทางมาจาก เยอะมากหลายๆที่เลยนะฮะมาจากทั่วทิศแดนไทยนะมาให้กำลังใจลุงกันนะครับ ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดนะฮะทุกๆช่องนะหรือว่าคลิปต่างๆก็จะเห็นนะว่ามี FC เดินทางมาให้กำลังใจลุงเยอะมากครับ รถก็วิ่งเข้าออกถนนเส้นนี้2287ทั้งวันเลยวันนี้นะครับ ไหนจะรถผู้สื่อข่าวนะไหนจะรถสัญจรทั่วไป ไหนจะรถนักท่องเที่ยวนะโอ้นี่รถเยอะมากจริงๆ
เจ้าออมสินไปเลยครับ นี่นะครับ
พี่เงาไล่สดติดหัวไว้เนาะ ไล่สดติดหัวไว้เนาะไปไหน ไปไหนกันไล่สดไปเลยยาวเลย ทั้งวัน คนหนุ่มน้อยมาจากไหนครับเนี่ย รูปหล่อจังเลยฮะ
ดันมานาสต็อป
หน้าตาดี
หน้าบ้านลุงเป็นอย่างนี้ครับทุกคนตอนนี้ครับ
บรรยากาศช่วงเย็นแล้วนะครับนี่ ช่วงเย็นแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้ว อุดหนุนเสื้อ อุดหนุนเสื้อผ้าป้าแตนอยู่ก็ด้านในนะครับ นี่ด้านนี้ก็กำลังถ่ายรูปคู่กับ องค์ปู่ปาริจิตเรานะครับ ขอพรได้
ดัน 5,000ไปเลยโอเคคุณผู้ชม
อ่ะอยู่ตรงนี้หนูเล่นตรงนี้อ่ะ เล่นกับออมสินหน่อยแล้วออมสินอยากมีเพื่อนเล่นครับ ออมสินอยากมีเพื่อนเล่นเล่นกับออมสินหน่อยเร็ว ออมสินเหงาครับออมสินไม่มีเพื่อนเล่นเลย
น้องยืนสิ
สำหรับคลิปนี้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ พาออมสินมาเดินเล่นครับ